เยอรมนีและไอร์แลนด์ตื่นตูมล่วงหน้าเตรียมให้กลับมาใส่หน้ากากกันอีกครั้งหนึ่งตั้งแต่เดือนตุลาคมปีนี้ ก็คือควันหลงจากโควิดเนี่ยจะยังไม่จบง่ายๆนะครับ ไม่น่าเชื่อเอ่อสำหรับของเยอรมนีไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่เพราะว่าเอาเคยพูดข่าวไปแล้วก็คือตอนนี้คือยกเลิกมาตรการทั้งหมดทั้งการเข้าประเทศทั้งในประเทศไม่มีอะไรเลยแต่ว่ายกเลิกด้วยความที่ใจจริงแล้วไม่ค่อยอยากก็เหมือนไทยนั่นแหละอารมณ์เดียวกันเพราะเขาพูดเองแล้วมีข่าวหนึ่งที่เขาเคยพูดว่าเออขู่ด้วยว่า เดี๋ยวฤดูหนาวนี้เตรียม อะไรนะเตรียมเตรียมเคร่งเตรียมเคร่งอะไรอย่างเงี้ยอันนี้โผล่มาแล้วส่วนไอร์แลนด์นี้แปลกเพราะว่าไอร์แลนด์ก็เป็นประเทศแรกๆที่เลิกมาตรการทั้งหมดก็ก็ไปพร้อมๆกับยุโรปประเทศแรกๆเลย แสดงว่าโควิดนี่คือมันยังคงร้ายแรงอยู่จริงหรือ ก็คือเราก็จะต้องวนเวียนอยู่กับมาตรการไม่ใช่วนเวียนอยู่กับตัวเชื้อไปอีกนานแค่ไหน คือการใส่หน้ากากนั้นมันไม่ใช่สิ่งที่เป็นปกติ มันไม่เคยต้องถูกบังคับให้อยู่บนหน้าเรามาก่อน แล้วก็ ในภาวะที่ วัคซีนฉีดกันไปเยอะแยะแล้ว บางคนสี่เข็มห้าเข็มกันไปแล้ว แล้วมันมีอะไรจะดีกว่านี้อีกต่อให้ มียารักษา ซึ่งซึ่งออฟก็เชื่อว่าเยอรมนีเขาพัฒนาได้แล้วเนี่ยแต่ก็ยังคงมีมาตรการอีกก็คือไม่แน่ใจว่า ก็คือจะวนเวียนงี้ไปเรื่อยๆไปตลอดกาลหรือว่า จนกว่าโควิดมันจะหายไปซึ่งมันก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ ก็อยากให้เพื่อนๆที่อยู่ยุโรปนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันประเทศอื่นเขาเป็นอย่างนี้กันไหมก็ลองแชร์ความเห็นกันได้ว่าทำไมเขายังไม่ยอมให้มันจบ คือคือของเยอรมนีมาตรการจบแค่ชั่วคราวเท่านั้นก็คือประมาณต้นเอ่อ สิบเอ็ดมิถุนาที่ยกเลิกทั้งหมดใช่ไหมแล้วก็ตามข่าวนี้คือจะเริ่มใช้ เป็นการใส่ในร่มนะครับไม่ได้ให้ใส่ทุกเวลานะครับใส่เฉพาะในร่มอ่าก็คือเข้าที่ร่มปุ๊บก็คงยังเป็นอย่างเช่นบนรถไฟรถเมล์อะไรพวกนี้ก็ถึงจะให้ใส่ถ้าถ้าเขาทำถ้าเขาทำอ่าก็คือ เราได้เหมือนในช่วงเวลาฟรีกันไปช่วงหนึ่งเอ่อในช่วงของมิถุนาจนถึงสิ้นเดือนกันยา ก็คืออยากให้แสดงความคิดเห็นว่าเออทำไมเขาจึงยังเป็นแบบนี้อยู่ มันดูเหมือนว่ายังคงมีการแพร่ระบาดระลอกใหม่ของโควิดอยู่ ยังมีการแพร่ระบาดมากขึ้น ฉะนั้นประเทศที่มีแบบว่ายอดนิยมที่มีคนไปเที่ยวอย่างเยอรมนีและไอร์แลนด์ ก็คืออาจจะเอาการให้บังคับให้ใส่หน้ากากเนี่ยเอามาใช้อีกครั้งหนึ่งในฤดูหนาวนี้ ก็คือถ้าการติดเชื้อยังคงเพิ่มขึ้นอยู่มันจะไม่เพิ่มขึ้นได้ยังไงล่ะก็เป็นช่วงที่เขาไปเที่ยวกันนะ ถ้าสมมุตินะว่าอ๋อต้องรอให้วัคซีนครอบจักรวาลเหมือนที่ประเทศไทยชอบใช้คำนี้ Universal Vaccine เอ่อวัคซีนครอบจักรวาลฉีดปุ๊บกันโควิดได้ทุกเวอร์ชันซึ่งก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะว่าโควิดก็จะกลายพันธุ์อยู่เรื่อยๆฉะนั้นถ้าบอกว่ารอให้ฉีดมีวัคซีนประสิทธิภาพสูงมากก่อนถึงจะเลิกเลิกมาตรการก็คงเป็นไปไม่ได้ ฉะนั้นเราก็หวาดเสียวเหมือนกันนะครับเพราะว่ายุโรปเนี่ยเขาเป็นประเภทยืดหยุ่นได้ตามสถานการณ์อยู่แล้วเอ่อไม่เหมือนของเราของเราคือ คือเรียกได้ว่าเป็นขั้นเป็นตอน นะก็คือเลิกช้ามากถ้าเลิกก็คือ ก็ไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่ไม่ได้ยืดหยุ่นแบบเขาก็คือเขาจะยืดหยุ่นว่าถ้าเกิดมันพุ่งขึ้นมาอีกหรือมันมีกลายพันธุ์ที่น่ากลัวเขาก็พร้อมจะเอากลับมาใช้ฉะนั้นก็คือ คือเป็นช่วงนี้เป็นช่วงเริงร่าเพราะว่าเป็นช่วงหน้าท่องเที่ยวเขาอาจจะยอมยอมให้ไปแล้วก็พอมาช่วงหน้าหนาวซึ่งเคยเป็นมาแล้วสองปีติดกันก็คือ อาจจะกลับมาเคร่งครัดหรือมีมาตรการอะไรกันอีก ก็คือประเทศส่วนใหญ่ในยุโรปตอนนี้ยี่สิบกว่าประเทศแล้วนะครับก็เปิดโดยที่ไม่มีข้อแม้ใดๆซึ่งรวมถึงเยอรมนีและไอร์แลนด์ด้วยอ่า ซึ่งเราก็เลยหลงระเริงไปนิดนึงว่าโรคใบนี้เขาจะให้โควิดเหมือนเป็นโรคประจำถิ่นไปแล้วแต่ว่าเยอรมนีกลับบอกว่า คือมีอาจจะมีอะไรที่มันคาดเดาไม่ได้ในอนาคตเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ไงถ้าเกิดว่ามีการแพร่ระบาดสูงอีกซึ่งเขาก็ที่ใช้คำว่าตื่นตูมในหัวข้อก็คือก็เขาตื่นตูมมาล่วงหน้าจริงๆก่อนหน้านี้เขาก็สาธารณสุขของเยอรมนีนั่นแหละก็ออกมาขู่ว่าเอออาจจะเอากลับมาตรการกลับมาได้อีกในฤดูหนาว ถึงแม้ว่าเป้าหมายระยะไกลก็คือการยกเลิก มาตรการกฎระเบียบการแพร่ระบาดทั้งหมดแต่กลายเป็นว่าช่วงนี้ก็คือเสรีภาพส่วนบุคคลนั้นยังไม่ถูกรับประกัน ก็การใส่หน้ากากนั่นไงคือการริดริดรอนสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคลคือไม่ได้โจมตีเรื่องของการใส่หน้ากากนะครับใครอยากใส่ก็ใส่ไป แต่ให้แน่ใจว่าใส่เพราะว่าต้องการป้องกันโรคอื่นหรือป้องกันฝุ่นละอองหรือพวกสารอะไรต่างๆที่ไม่ดีเพราะว่าถ้าจะใส่เพราะว่าป้องกันโควิดเนี่ยมันกันไม่ได้ ทำไมก็เลยเลยสงสัยว่าทำไมเขายังจะมุ่งมั่นเรื่องนี้กันอยู่อีก เพราะว่าอันเนี้ยหยิบเดี๋ยวหยิบมาล้อเลียนได้ตลอดเพราะว่าท่านรัฐมนตรีเอ่อ การแพทย์ของเราเนี่ย เขาก็ใส่หน้ากากตลอดเวลาตอนที่เขาไปประชุมต่างประเทศเขาจะถอดออกมาแค่ตอนเขายืนพูดเอ่อบนบนเวทีแล้วเขากลับมายังจะตรวจเจอเป็นบวกทั้งทั้งที่เขาติฉีดบอกว่าฉีดไปตั้งหกเข็ม คือฉีดหกเข็มใส่หน้ากากตลอด วงเล็บต่างประเทศเขาไม่ใส่ แล้วถอดเฉพาะตอนขึ้นพูดแล้วยังจะติดโควิดกลับมาได้ แล้วก็แปลกดี เพราะว่าตอนไปให้สัมภาษณ์ในรายการเนี่ย ก็คือตอนนี้กลายเป็นว่าอ่ะพูดในรายการนี่ที่นั่งคุยกันแบบว่าอาจจะห่างกันสักเมตรกว่าหรืออะไรเงี้ย ไม่ได้ใส่หน้ากากแล้ว แต่มันเหมือนยังกับว่าในไทยนี่คือ คือเชื้อมันน้อยมาก ก็เลยไม่ต้องใส่ แต่ว่าไปต่างประเทศนี้ใส่ตลอดถอดเฉพาะตอนขึ้นพูดเท่านั้นเองเนี่ยแปลกดี อ่ะก็ตรงนี้นะครับ ตามหัวข้อเยอรมนีวางแผนจะให้ใส่หน้ากากอีกครั้งหนึ่งในร่มนะครับ เริ่มตั้งแต่ตุลาคม คือช่วงช่วงเนี้ย ช่วงไม่กี่เดือนเนี่ยเยอรมนีเขาดูรวนๆยังไงไม่รู้ เพราะว่าเอ่อประมาณต้นเดือนพฤษภาก็มีการประกาศชัดเจนว่าพอต้นเดือนมิถุนาปุ๊บจะเลิกหมดทุกอย่าง แต่พอประมาณอาทิตย์ที่สามกลับดันประกาศว่ายังคงมีมาตรการอยู่ ในการเข้าประเทศอย่างเช่นโชว์ใบฉีดวัคซีนใบตรวจโควิดหรืออะไร คือคือคือประกาศว่าจะเลิกหมด แต่พอใกล้ๆปลายเดือนกลับบอกว่ายังมีอยู่ แล้วพอมาต้นเดือนมิถุนาจริงๆปุ๊บ กลับบอกว่ากลับคำอีกรอบหนึ่งเป็นเลิกหมด แล้วพอประกาศเลิกไปปุ๊บก็ออกมาขู่ว่าถ้ามันมีปัญหาอะไรเดี๋ยวจะมีมาตรการอีกแน่ แล้วก็พอมาอีกก็คือข่าวนี้ก็คืออ่ะประกาศแล้วเดี๋ยวเตรียมตุลาเตรียมให้ใส่หน้ากากเนี่ยก็เรียกว่าดูรวนๆก็คือกลับไปกลับมากลับไปกลับมา ก็คือเลิกก็ช้ากว่าเขาช้ากว่าประเทศอื่นในยุโรปซึ่งเขาทยอยเลิกกันไปตั้งแต่กุมภาถึงเมษาอันนี้มาเลิกเอาตอนต้นเดือนมิถุนาเลิกก็ช้ากว่าเขาแต่กลับมาขู่เร็วกว่าแล้วก็สำหรับเยอรมนีนะครับออฟเคยพูดตั้งนานแล้วตั้งแต่ช่วงที่ยังมีมาตรการอยู่เนี่ยก็ค่อนข้างกดดันประชาชนอ่าแต่ต้องบอกก่อนว่ากดดันยังไงก็ไม่เท่าไทยในช่วงนั้นแต่แค่ว่าตอนที่เราไปเนี่ยก็คือเขาก็ให้ใส่ในร่มนั่นแหละคือการทางการใช้ชีวิตน่ะอาจจะไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่แต่ทางมาตรการเนี่ยที่เขาประกาศออกมาเนี่ยเขาประกาศให้ใส่ถ้าใส่นะถ้าใส่นะก็เป็น เอฟ เอฟ พี ทู เลยด้วยซ้ำต้องเป็นหน้ากากอย่างดีแต่ว่าถ้าเทียบการติดเชื้อในช่วงแล้วนั้นแล้วเนี่ยเยอรมนีกลับสูงกว่าประเทศอื่นทั้งทั้งที่ระบุเลยว่าให้ใส่หน้ากาก เอฟ เอฟ พี ทู ซึ่งถ้าเราไปประเทศอื่นอย่างเช่นหลังจากเยอรมนีเราก็เข้าฝรั่งเศสแล้วเราก็เห็นว่าคนฝรั่งเศสเขาก็ใส่แต่หน้ากากธรรมดาแต่ถ้าเกิดเห็นใครใส่ เอฟ เอฟ พี ทู เมื่อไหร่เนี่ยก็เลยเดาเลยต้องมาจากเยอรมนีแน่นอนก็คือขนาดว่ามาตรการเข้มกว่าประเทศอื่นเขาในช่วงเวลานั้นในช่วงเวลานั้นก่อนช่วงประมาณปีที่แล้วก็ยังระบาดมากกว่าเขาก็เลยบอกไม่ได้ว่าอันนี้คือความเคร่งครัดนั้นจะทำให้การระบาดมันน้อยลง มาตรการนี้เขามีตั้งชื่อซะด้วยนะครับ O bis O คือคือขอเรียกเป็นภาษาอังกฤษและกันภาษาเยอรมันอ่านยังไงไม่รู้ก็มาจาก October bis Ostern ถ้าเป็นภาษาอังกฤษคือ from October to March ตั้งแต่ตุลาถึงมีนาหกเดือน ช่างตั้งชื่อเนี่ยเลียนแบบใคร คือยังไม่มีประกาศเป็นทางการ แต่ว่าถ้ามีก็คือหมายความว่าเอ่อทุกคนจะต้องใส่หน้ากาก ในสถานที่สำคัญอย่างเช่นเอ้ยไม่ใช่สำคัญในสถานที่หลักอย่างเช่นบาร์ ภัตตาคาร ร้านค้า ในตลอดช่วงหน้าหนาว ไม่รู้ว่าการที่เยอรมนีได้ ขู่มาตรการนี้ออกมาก่อนเนี่ยจะมีผลกระทบกับประเทศอื่นในยุโรปหรือเปล่าเพราะว่าเหมือนกับมีการมองกันว่าการที่ประเทศอื่นไม่มีการทำอะไรเลยเนี่ยมันหละหลวมมาก คือกระทบในแง่ทั้งว่าเออหน่วยงานประเทศอื่นเขาจะจะมองไหมว่าจะทำแบบเดียวกัน หรือว่าคนในประเทศอื่นจะมองไหมว่าเยอรมนีนี่คือเขาจะจะเข้มไปถึงไหน ก็คือในมุมของออฟที่ติดตามมานานคือเลิกก็ช้ากว่าเขา แต่ว่ากลับขู่เร็วกว่าเขา นี่ถ้าปิดชื่อประเทศไปนี่นึกว่าไปนึกว่าประเทศไทย <laughs> มันทำไมมันมุกเดียวกันเลยวะ ก็คือเนี่ยนะ เนี่ยเราเดอะแบชอะไรเนี่ยนะเคยมีเคยพูดถึงครั้งที่แล้วแล้วก็เคยมีคนคอมเมนต์อะไรสักอย่างว่าไอ้ลุงคนนี้แหละมัน เพราะว่าเขาบอกว่าเออเหมือนว่ากฎระเบียบเนี่ย เกี่ยวกับการใส่หน้ากากเนี่ยไม่ใช่ legal นะไม่ใช่ไม่ใช่เป็นกฎทางกฎหมายนะแต่ก็แนะแต่ก็ทุกคน ที่เข้าสถานที่สาธารณะจะต้องใส่ แมส คือมันเป็นกฎระเบียบไม่ใช่กฎหมายคือคือเล่นคำ ก็กฎระเบียบก็แสดงว่ามันไม่ได้ผิดอะไรถ้าจะไม่ใส่ใช่ไหม ก็อีกทีหนึ่งก็คือไม่ได้ตัดสินว่าการที่จะให้ใส่แมสเนี่ยเป็นการความต้องการทางกฎหมาย แต่ว่าทางสาธารณะจะต้องใส่ นี่ไงก็เลยเรียกว่ากฎมันเล่นคำว่ามันคือกฎระเบียบไม่ใช่กฎหมายแต่ต้องทำ ก็คือจิตตกมากตอนนี้เพราะว่าอัตราการติดเชื้อเยอรมนีไปที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบกับช่วงช่วงพีคคือจุดสูงสุดในครั้งที่แล้วแล้วฉะนั้นก็กลัวจะไปมากกว่านี้ แต่ก็อย่าเพิ่งตกใจว่าเรื่องการเข้าประเทศเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการบอกจะเปลี่ยนแปลงใดๆนะครับแต่ว่า มันอาจจะเปลี่ยนได้กระทันหันโดยที่ไม่ต้องเตือนก่อน คือตอนนี้ยังไม่เปลี่ยนแต่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ทุกเวลาโดยที่ไม่ต้องแจ้งล่วงหน้า หรือเกือบจะลืมไอร์แลนด์ไปเลยไอร์แลนด์ก็คือก็จะเป็นริ้วล้อตามเยอรมนีมา ก็คือไอร์แลนด์บอกว่าการที่จะต้องให้กลับมาใส่หน้ากากอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันเป็นไปได้ถ้ามันเป็นกรณีฉุกเฉินในฤดูหนาว ก็ยังไม่ได้พูดอะไรชัดเจน คือไอร์แลนด์เพิ่งจะ ปรับตอนต้นปีนี้เองว่าเปิดเต็มที่ไม่ได้มีคือเคยจิตตกมาก่อนคือแม้กระทั่งประเทศอื่น ตอนปีก่อนๆประเทศอื่นเขาเปิดแล้วประเทศนี้ก็ยังไม่เปิดให้แต่คนขอวีซ่าระยะยาวเข้าได้เท่านั้นมาตลอดแต่ว่าพอต้นปีกลับตัวกลับใจก็คือเลิกหมดทุกอย่างไม่มีข้อแม้ใดๆ ไอ้ใบฉีดวัคซีนใบตรวจโควิดก็ไม่ต้องแต่ตอนนี้ อาจจะเปลี่ยน คือคือเวลาเขาเปลี่ยนก็คือหมายความว่าไอ้ร่าง กฎระเบียบอะไรของเขาเนี่ยก็คือเหมือนถือว่าหมดอายุ แต่ว่ามันอาจจะร่างใหม่ได้ <laughs> อย่างรวดเร็ว ก็คือเหมือนกับเยอรมนีกำลังจิตตกอยู่นะครับไอร์แลนด์กำลังจิตตกอยู่เพราะว่ามียอดผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นรายวันอย่างรวดเร็ว เอ่อเมื่อเทียบกับช่วงมกรา ดูเหมือนว่าปัจจัยสำคัญนั้นไม่ใช่อะไรก็คือโอมิครอนกลายพันธุ์ใหม่ คือ บี เอ จุด สี่ กับ บี เอ จุด ห้า นั่นเองซึ่งเป็นต้นตอของการแพร่ระบาดมากขึ้น คือไม่รู้ว่าภาพพจน์ที่เป็นในช่วงนี้มันจะหายไปหรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนนี้การไปเที่ยวไอร์แลนด์เนี่ยเรียกได้ว่าไม่มีกฎระเบียบใดๆเลยทั้งไปเข้าสถานที่ผับบาร์ต่างๆหรือสถานที่เที่ยวต่างๆไม่ต้องโชว์ใบฉีดวัคซีนหรือไม่ต้องใส่หน้ากากอะไรเลยด้วยซ้ำ นะ ก็คืออาจจะเป็นให้เฉพาะฤดูร้อนหรือเปล่า กรรมมีห้อยมาด้วยอ่าฝรั่งเศสจะตามมาหรือไม่คือฝรั่งเศสนี่เขา ยังหัวดื้ออยู่นะเพราะว่าแม้แต่เยอรมนีจะยอมให้ชั่วคราวแต่ฝรั่งเศสยังคงไม่เปลี่ยนแปลง เขาไม่เปลี่ยนกฎใดๆเลยมาตั้งแต่เดือนกุมภาแล้ว คือตอนนี้การที่อ่าอาจจะกลายเป็นว่าการที่เลิกมาตรการต่างๆของยุโรปตอนนี้อาจจะเป็นการเลิกแค่ชั่วคราว ก็คือให้ได้ฝันกลางวันกันไปแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งซึ่งฝรั่งเศสเองก็เหมือนกับว่าเพิ่งจะยกเลิกเรื่องของการใส่หน้ากากไปเมื่อเดือนที่แล้วแต่ว่าทางนายก ซึ่งได้รับการเลือกตั้งกลับมาใหม่อีก นะแล้วไปเลือกทำไมคนนี้ <laughs> ไม่ใช่ไม่เกี่ยวก็คือก็บอกว่า ยังคงแนะนำให้ใส่ อ๋ออ๋อมีมากกว่านายกอีกใช่ไหมประธานาธิบดีใช่ไหมก็คือที่ได้รับการเลือกตั้งกลับเข้ามาใหม่ ก็คือการที่เป็นโควิด free summer เนี่ยตอนนี้จะเริ่มกลายกลายเป็น winter nightmare อ๋อไม่มีคำว่า winter นะครับเป็น new nightmare ที่เขาบอก winter นั้นใส่เอง คือสำหรับสถานการณ์ปีนี้นะครับ ต่อให้มาตรการต่างๆได้เสรีมากขึ้นกว่าเดิมถ้าเทียบกับปีที่แล้วแต่ดูเหมือนว่าจะยังไม่จบ จะยังไม่จบง่ายๆ ก็คือ คือใครที่ตัดสินใจในที่จะไปช่วงหน้าร้อนเนี่ย โอเคก็คือมาตรการเนี่ยฟรีแน่ๆ ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ไม่ใช่ทุกประเทศใช่ไหมเอ่อการเข้าประเทศส่วนใหญ่ไม่ต้องโชว์ใบฉีดวัคซีนไม่ต้องโชว์ไม่ต้องมีการตรวจโควิดไม่กักตัวไม่อะไรแล้วก็มาตรการในประเทศก็ยังแทบไม่มีหน้ากากก็ไม่ต้องใส่เสรีมาก แต่ว่า ตั๋วแพง น้ำมันแพงก็ก็เลยทำให้ตั๋วแพงแล้วก็ปัญหาเรื่องของสนามบินอีกที่ว่า มีคนแบบใช้บริการเยอะมากแต่พนักงานน้อยทำให้เขาต้องบางทีต้องมี flight delay หรือ flight cancel อีกก็คือความเสี่ยงเรื่องนั้นคือถ้าตัดสินใจจะไปหน้าร้อนก็คือกฎระเบียบมันเสรีแต่ว่าก็เจอปัญหาตั๋วแพงกับเรื่องของสนามบินที่เอ๊ะเที่ยวบินที่อาจจะ delay หรือยกเลิกแต่ถ้าไปช่วงหน้าหนาว ก็คิดว่าน่าจะถูกลงทั้งราคาตั๋วเครื่องบินด้วยแล้วก็ที่พักแต่ว่าก็จะอาจจะมีกฎระเบียบกลับมา สงสัยจะต้องแบบว่าให้ผ่านความชุลมุนช่วงนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็ดูอีกทีว่าจะมีอะไรอีกนะครับ ก็คือสรุปว่ายังไม่จบง่ายๆ อาจจะ ต้องดูว่าประเทศอื่นเขาจะทำ เลียนแบบตามสองประเทศนี้หรือไม่ ครับ แล้วเพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้าง ก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับ ขอบคุณที่รับฟังนะครับ